ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2565 นายใจเพชรพวงพันธ์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่สงคร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 2 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายใจเพชรพวงพันธ์ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านศรีเชียงใหม่สงคร ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏกำแพงเพชร คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาชีววิทยา รายละเอียดและองค์ประกอบและเกณฑ์พิจารณาการประเมินห้องเรียนคุณภาพ โครงการยกระดับห้องเรียนคุณภาพสู่สถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินด้านกายภาพ องค์ประกอบพื้นฐานของห้องเรียน มีสัญลักษณ์สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีป้ายชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ตารางเรียนประจำห้องเรียน ตารางเวรรับผิดชอบทำความสะอาด มีป้ายนิเทศตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ มีมุมหนังสือ มุมสื่อการเรียนการสอน และมุมแสดงผลงานนักเรียน มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีความเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ห้องเรียนสะอาด แสงสว่างเพียงพอต่อการเรียนรู้ และอากาศถ่ายเทได้สะดวก ห้องเรียนมีความปลอดภัย เหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียน และกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ อย่างเหมาะสม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินคุณภาพด้านครู ครูมีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ที่มีความตอบสนองต่อศักยภาพของผู้เรียน สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล และพัฒนาการทางด้านสติปัญญา ครูมีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสม กับบริบทและภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียน มีการศึกษาวิจัยและสร้างนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ในวิชาที่ตนเองเหมาะสม และนำผลวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งยังมีการดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนทั้งด้านการเรียนและด้านคุณภาพชีวิตของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินคุณภาพด้านนักเรียน นักเรียนมีสุขานิสัยในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ได้ลงมือปฏิบัติ กิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning และนักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากห้องสมุดหรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ รอบตัว นักเรียนได้เรียนรู้สื่อ DLTV DLIT และใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอผลงาน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระเป็นไปตามเกณฑ์ มีสมรรถนะหลักตามเกณฑ์หลักสูตรที่กำหนด ผู้เรียนทำงานอย่างมีความสุข มุ่งมั่นพัฒนางาน และภูมิใจในผลงานของตนเอง ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตสาธารณะ อยู่อย่างพอเพียง รักความเป็นไทย นำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน